ที่ประชุมคณะกรรมการปปชครับ
นี่ ครับ
ยกวาระว่าด้วยเรื่องของกรณีที่มีข้อกล่าวหาว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินกับพวกแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบตรโดยมิชอบอันนี้ใครร้อง
โอ้โห นี่ คนที่ร้องคือห้าตุลาปีที่แล้วหกสิบหก
อืม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะร้องเรียนกล่าวหานายกแต่งตั้งผบตบคือบิ๊กต่อเนี่ย
อ่า
ไม่เป็นธรรมและไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่ไง
เรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านล่ามขานายกรัฐมนตรีทันทีเลยปรากฏว่าที่ประชุมเนี่ยเอานี่นะ
ครับ
ถกเถียงเรื่องนี้กันหนักหน่วงกรรมการปปชบางท่านเดินหน้าลุยเลย
ครับ
กรรมการบางท่านบอกว่ายังไม่ได้นะ
ครับ
ต้องไปพิจารณาในรายละเอียดว่าตกลงอ่ะเวลาเขาแต่งตั้งอ่ะเขาพิจารณาความรู้ความสามารถ ความรู้ความสามารถด้านผ่านงานสอบสวนสืบสวนมาอย่างไรประกอบ
แน่นอนครับเอาสองเอานี้ก่อน
อืม
วันนี้ถกกันเดือดมากเมื่อกี้พี่บอกแล้ว
อ่า
สองฝ่ายอัดกันหนักมาก
อ่า
มีกรรมการปปชสองท่าน คนหนึ่งวอแหวนคนหนึ่งออ่าง
เฮ้ยคุณ
สองคนนี้อยู่ฝั่งต้องไต่สวนตั้งจัดการนายก
ตั้งเรื่องเลย แล้วสองท่านนี้นะ
ครับ
ตัวใหญ่เป้งทั้งสองท่านเลยนะ
สองท่านนี้เห็นว่าควรจะได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตั้งคณะกรรมการไต่สวนเลย
ใช่
คือไต่สวนคือการรับเรื่องไงนะ
โอ้ถกเดือดกันเลยวันนี้
แต่อีกห้าท่านมองว่าข้อมูลยังไม่สมบูรณ์และไม่เห็นด้วยเลยตกเสียงกันหนักสุดท้ายประธานใช้อำนาจเลื่อนไปก่อนหาข้อมูลเพิ่ม
ใช่ ยืดระยะเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้กันออกไปแต่แปลความง่ายๆ
คือ
คดีความนายกรัฐมนตรีที่แต่งตั้ง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบตรในรอบที่แล้ว
ครับ
จะต้องอยู่ในเรื่องของการพิจารณาของปปชต่อไปครับ
โอ้นี่
เอาความเป็นจริงนะพี่วี
อืม
ในการพิจารณารอบนั้น
ครับ
หนึ่งเสียงไม่เห็นด้วยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
ใช่
สองเสียงงดออกเสียงครับ
ครับ
หนึ่งคือนายกรัฐมนตรีประธานกตลครับ
งดออกเสียง
สองศาสตราจารย์ประทิตครับ
เออใช่ใช่สามตอนนั้นนะ
สองคนงดออกเสียงครับเอาวันนี้วันนี้กตร
ครับ
กับนายกรัฐมนตรี จะต้องดำเนินการพิจารณาอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะล้างสตชที่ตอนนี้ปั่นป่วนครับ
เออ
ไม่รู้ออกหัวออกก้อยแหละวันนี้แหละเหนื่อยบิ๊กแรกคือบิ๊กโจ๊กครับ
ครับ
ยี่สิบมีนาหกเจ็ดนายกมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ มาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีโดยไม่ขาดจากตำแหน่งเดิม
ครับ
สิบแปดเมษายนนี่รับรู้กันแล้วเมื่อสักครู่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
อืม
เจอมรสุมหนัก ดึงเสร็จกลับให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
และตอนนี้กำลังสู้เพื่อตัวเองอยู่ครับ
ครับ
ยี่สิบมิถุนาบิ๊กต่อครับ
อืมนี่ไง
โอนย้ายกลับจาก มาปฏิบัติการสำนักนายกรัฐมนตรีกลับไปที่สตช
เป็นผบตร
ครับ ถามว่าและถ้าจะดำเนินการแก้ไขในรอบนี้เปลี่ยนแปลงคำสั่งที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ย
ครับ
ใครทำกตลหรือผบตลล่ะพี่วี
ก็ตอนตอนที่ให้ออกจากราชการไปก่อนนี่ใครคนเซ็นล่ะ
ก็รักษาการผบตร
ถ้าจะให้กลับอ่ะ
ถ้าจะให้กลับต้องผบตรครับไม่ต้องรักษาการแล้วเพราะตอนนี้ตัวจริงกลับมาทำงานแล้วครับ
หรือหรืออีกทางหนึ่งคือมติของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมไงตำรวจ
เออ
ได้ได้นะนะ
ตอนนี้กตลมันกลายเป็นคู่ขัดแย้งกันในการพิจารณา
นี่
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการปฏิบัติการกวาดล้างและแต่งตั้งและก็ทำให้คนศรัทธาครับตอนนี้เขาบอกว่าคิวเนี่ย ที่อยู่ในข่ายที่เป็นคู่ต่อกรกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังมีอีกสองนะ
ก็คือบิ๊กต่อ
บิ๊กต่อ ถ้ายังละเลยเพิกเฉยไม่ยกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนบิ๊กโจ๊กบอกว่าฉันจะฟ้อง
อ่าแล้วก็นายนายก
นายกรัฐมนตรี
เออ
ถ้าละเลยเพิกเฉยไม่สั่งการให้ผบตรยกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนหลังจากได้รับหนังสือ
ครับ
ข้อหารือจากกฤษฎีกา คู่นายกจะฟ้องอีกบิ๊กโจ๊กนี่
ใช้หนึ่ง ใช้หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
คู่น่าดูเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งห้าเจ็ดอีกนี่ตอนนี้ทั้งผบตร ทั้งบิ๊ก
แต่ละฝ่ายตัวนี้เราบอกบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเคลื่อนยังไงเกมยังไง
เคลื่อนเกมน่าดูเลยครับ
กรณีบิ๊กต่อพี่พี่โอใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว
นิ่ง
งดออกงานไม่ให้สัมภาษณ์
เฮ้ย ไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น
ไม่สัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์
โผล่ก็น้อย เพราะตอนนี้ตัวเองก็มีปัญหาที่ต้องจัดการครับนิ่งบางงานใช้รองผบตร
ครับ ใช่ขนาดไปประชุมผบเหล่าทัพอะ
อ่า อย่างใช่ไหม
ยังให้บิ๊กต่ายไปเลย
รออะไรรอสัญญาณบางประการว่าตัดสินใจอย่างไรดีครับตัดสินใจตัวเองนั่นเรื่องหนึ่งนะตัดสินใจเรื่องบิ๊กโจ๊กก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เออ บิ๊กต่อมีต้องตัดสินใจอยู่สองสามเรื่องเรื่องแรกเลยจะเซ็นเซ็นถอนคำสั่งเอง
อืม
หรือรอให้ กรรมการพิทักษ์คุณธรรมเป็นคนจัดการ
ใช่
และตัดสินใจเรื่องตัวเองด้วย <laughs> เรื่องเกษียณก่อนอะไรนะลาออกก่อนเกษียณยังมีอยู่ไหมในดีลนี้
ยังมีอยู่
ยังมีนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ครับ
ทุกอย่างอยู่ที่จังหวะเวลาและโอกาสเอาบิ๊กโจ๊ก
มาฝั่งบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กตอนนี้
ต้อง ครับ
สุมไฟให้แรงตอนนี้เหล็กมันแดงคุโชนครับ
<laughs>
ต้องตีเหล็กในยามที่มันร้อนครับ
เดินสายเขย่าทุกฝ่ายเต็มที่เพื่อบังคับวิถีให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการ
กดดันเดินเกมกดดันทุกวิถีทางครับ
นี่
เดินสายเขย่า เพื่อบังคับให้ทุกอย่างเดินไปตามที่เป้าหมายที่วางไว้ครับ
และรู้นะว่าคู่แข่งสำคัญถ้าตัวเองกลับมาแล้วเนี่ยในตำแหน่งผบตรเนี่ยคือใครแน่นอนครับ
คือใคร
คนแรกเลยที่อาวุโสรองจากเขาก็คือบิ๊กต่าย
คือ พี่บิ๊กต่ายนี่เหลือเวลาอีกสองปีนะพอเจอบิ๊กโจ๊กฟ้องอย่างนี้ยุ่งนาวเลยตอนนี้
เออ อ่า ครับ
องค์กรตำรวจมันร้อนแท้เนาะ ต่อมาตอนนี้ถ้าบิ๊กโจ๊กเข้าปัญหาคือ องค์การสตชเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่จะเป็นเช่นไร
ครับ
องค์กรนี้เป็นที่ผู้พิทักษ์ ประชาชนนะ
ครับ
ตำรวจเนี่ยผู้พิทักษ์เพื่อสันติของราชนะแต่ตอนนี้ราชมันมีสันติ แต่องค์กรตำรวจมันไม่มีสันติ